สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการสอนใช้โปรแกรม Excel นะครับที่ผมเขียนมาโครขึ้นมานะครับ ช่วยในการจัดทำหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ทำไฟล์สำหรับ ยื่นภาษีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับภงด3แล้วก็53นะครับ โดยทั่วไปแล้ว Excel วันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 6 แท็บนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสีเขียว สีน้ำเงินแล้วก็สีเทานะครับ สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่า พื้นฐานสำหรับการใช้โปรแกรมแท็บแรกเนี่ยก็คือการตั้งค่าก็คือเป็นชื่อบริษัทของเรานะครับ ว่าบริษัทเราชื่อบริษัทอะไร นะครับ ชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็ปีที่ใช้งานนะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับจะเป็นฐานข้อมูลของผู้ให้บริการก็คือรายชื่อของผู้ที่จะถูกเราหักภาษีในที่จ่าย ซึ่งผมก็ทำเป็น Database ขึ้นมาเพื่อที่เวลา เรามีการหักภาษีในที่จ่ายที่เป็นคนซ้ำๆเนี่ยจะได้ไม่ต้อง พิมพ์ใหม่นะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยเวลาเราจะเพิ่มเราก็ต้องเลือกไปก่อนว่าเขาเป็น บุคคลธรรมดา นิติบุคคล นิติบุคคลต่างประเทศ หรือว่าบุคคลธรรมดาที่เป็น 40วงเล็บ1วงเล็บ2นะครับ สมมุติว่าเป็นบุคคลธรรมดา เราก็ใส่คำนำหน้าชื่อ เช่น นาย แล้วก็ชื่อกว้าง นามสกุลเกษร นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทก็นิติบุคคล แล้วก็คำนำหน้าเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วก็ต่อท้ายด้วยชื่อนะครับ ตามนี้นะครับ เป็นแบบ KKN จำกัดนะครับ ประมาณนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดก็เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดรักกรมสรรพากรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่ที่อยู่นะครับ แล้วก็หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ของผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็ใส่ลำดับสาขา ถ้าเกิดเป็นสำนักงานไหนเนี่ยใส่ศูนย์หมดเลย สมมุติผมก๊อปมั่วมาเลยแล้วกันครับ นี่ มันก็จะเสร็จแล้วนะครับ ไอตัว ประเภทนิติบุคคลน่ะ มันก็จะ ไปกระทบกับชนิดของภาษีหักในที่จ่ายที่เราจะต้องยื่นว่าเป็นภงด1353อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ ตั้งค่า บัญชีค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าเรามีการจ่ายค่าอะไร อัตราการหักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ประเภทของผู้ขายก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มประเภทไปได้เรื่อยๆเลย มันก็จะเป็นเลือกอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าประเภทนะครับ มี4ประเภท นะครับ ส่วนประเภทค่าบริการก็จะอยู่ในใบหักในที่จ่ายตรงนี้ สมมุติผมสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ ผมบอกว่าผมอยากจ่ายเงินให้กับนายกฤษเกษรนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หมายเหตุ จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับ สมมุติผมบอกว่าจ่าย จ่ายค่า ทำบัญชีสมมติ แล้วก็เลขที่ withholding tax เราต้องใส่ด้วยนะครับว่าใบหักในที่จ่ายเนี่ยเราเลขที่เท่าไหร่เราก็จะรันไปเรื่อยๆ สมมุติผมเป็น WT 0001นะครับ เล่มมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ วันนี้วันที่ 7 นะครับ 7 เดือน 3 ทับ 2021 นี่เป็น format วันที่นะครับ 7 เดือน 3 2021 แล้วก็ค่าบริการ ค่าทำบัญชีเป็นค่าบริการ แล้วผมก็ใส่ไป 1,000 บาท นี่ จากนั้นผม จ่ายค่าเช่าด้วย ผมขอเช่าพื้นที่ออฟฟิศเขาก็อีก 1,000 บาท ประมาณนี้ แล้วผมก็กด บันทึก นะครับ เรียบร้อยแล้ว พอบันทึกเสร็จผมก็ปริ้นกดปุ่มใบหักในที่จ่ายเพื่อปริ้น50 ทวิให้กับ สำนักงานบัญชีในกิจเกสรเห็นไหมมันก็จะเป็นชื่อขึ้นมาเลยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ค่าบริการค่าเช่า เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปริ้นใบนี้เซ็นชื่อส่งให้กับ ผู้ถูกหัก สมมุติผมต้องการยื่นภาษี ผมก็จะไปกด อันนี้ในกิจต้องเป็นภงด3ก็คลิกไปที่ภงด3เดือน3นะครับ มันก็จะออกมาตรงนี้เลย ผมก็จะเซฟตรงนี้นะครับ ไปไว้ที่ Desktop แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะไปที่ โปรแกรมโอนย้ายแบบนะครับโปรแกรมโอนย้ายแบบเป็นภงด1ผมต้องเปลี่ยนเป็นภงด3 STR โอเค เลือกภงด3แล้วผมก็ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของนิติบุคคลผม ใส่สาขา แล้วผมก็เลือก เดือนที่จ่ายเป็นเดือนมีนาคมถูกไหมครับ แล้วก็เลือกไปที่ ไฟล์ที่ผม ทำเมื่อกี้ต้องเป็น text file เดือนมีนาคม แล้วก็ตรงนี้ใส่ตามผมเลยนะครับ1 2 3แล้วก็ตัวคั่นด้วยขีดนะครับแล้วก็กดตกลง ตำแหน่งข้อมูลก็จะเป็น0 1 2 3 4นะครับตามผมหมดเลยนะครับ แล้วก็5 6 7 8 9 10ตามนี้เลย D D M M Y Y แล้วกดปุ่มโอนย้ายเขาก็จะให้เซฟที่ไหน ผมเซฟไว้ได้ดีแล้วกันนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลง วันเดือนปีไม่ถูกต้องอ้อ รู้แล้วครับอ่ะกลับไปแก้ไข เมื่อกี้ผม ตอนที่ผมทำผมเป็นปีคศ เปิดดูกันเป็นคศหรือเปล่า จริงด้วยเป็นวันเดือนแล้วก็ปีคศนะครับนี่ เราต้องเลือก format ให้ถูกถ้างั้นกลับไปแก้ใหม่เป็นคศนะครับ แล้วส่วนตัวอื่นเหมือนกันหมดเลยนะ1 2 0 1 2 3 4 ตามนี้นะครับแล้วก็5 6 7 8 9 10แล้วก็ตรงนี้คศโอนย้ายแบบ เลือก ได้ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะครับโอนย้ายสำเร็จนะครับเวลาเรายื่นออนไลน์เราก็ไป browse ไฟล์ตัว text file ที่สร้างจากโปรแกรมโอนย้ายแบบอัพขึ้นเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้เลยก็ตามนี้เลยนะครับสมมุติผมสร้างเอกสารใหม่ เป็น อันอื่นเป็นนิติบุคคลก็เป็น KKS จ่ายค่าโฆษณาแล้วกันนะครับW ถ้าผมพิมพ์เลขเดิมมันก็จะแจ้งเตือนว่าซ้ำสมมุติผมลองพิมพ์เลขเดิมแล้วกัน แล้วก็บอกว่าเป็นค่า โฆษณา 2,000 บาทนี่ เวลาเราจะบันทึกบัญชีมันก็จะบอกว่าเนี่ยเลขนี้มันซ้ำนะคุณต้องการบันทึกซ้ำไหมเราก็ต้องกด cancel เราต้องเปลี่ยนเป็นเลข2มันถึงจะไม่แจ้งเตือนบันทึกซ้ำเราก็กด บันทึกบัญชี นะครับมันก็จะบันทึกเสร็จ สมมุติผมอยากจะค้นหาข้อมูลผมก็กดค้นหาแล้วมันก็จะมีเป็น dropdown ว่าเราเลขอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ปึ๊ดมันก็ขึ้นมานะครับ โอเคก็จบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับขอบคุณมากครับ